สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็กราบงามๆ พี่ FC จากประเทศไทยมากๆ เลยนะคะ ที่ส่งอั่งเปาให้น้องหอมหนุ่มนะคะ 1,500 บาทค่ะ ก็น้องหนุ่มก็กราบงามๆ ขอบพระคุณพี่ FC มากเลยนะคะ ขอให้พี่ FC สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ น้องหนุ่มก็จะไปแบ่งให้น้องๆ น้องๆ นะคะ เด็กๆ นะคะ ก็คนละ 100 คนละ 100 นะคะ น้องหนุ่มไม่ได้เป็นเชื้อสายจีนนะคะ ก็ถือโอกาสน้องหนุ่มได้ทำบุญไปด้วยนะคะ ทุกคน ก็จะแบ่งให้เด็กๆ นะคะ คนละ 100 คนละ 100 นะคะ น้องหนุ่มก็ถือโอกาสตอนที่เป็นตรุษจีนนี้นะคะ ที่จะไปแบ่งให้เด็กๆ เนาะ นี่น้องหนุ่มก็ได้ซื้อซองสีแดงมาแล้วนะคะ ก็จะใส่แบงค์อันละ 100 นะคะ ถุงละ 100 ค่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร ซองสีแดงละ 100 ละ 100 นะคะ นี่ แล้วก็จะไปแจกเด็กๆ นะคะ น้องหนุ่มก็ถือโอกาสไปทำบุญด้วยนะคะ ทุกคน นี่จ้า นี่หนึ่งซอง เฮ้ย นี่ซื้อมาสองแบบเลยนะคะ ทุกคน นี่จ้า อุ้ย แบบนี้ก็สวย ขอบคุณพี่ FC มากๆ เลยนะคะ ที่เอ็นดูน้องหอมหนุ่มนะคะ จ้า นี่ก็จะไปแบ่งให้เด็กๆ นะคะ ทุกคน นี่มีสองซองแล้วเนาะ สองซองไปดีกว่า นี่นะคะทุกคน น้องหนุ่มก็ใส่ซองหมดแล้วนะคะ ซองละ 100 ละ 100 ละ 100 นะคะทุกคน <laughs> นี่จ้า โอเค ก็น้องหนุ่มก็จะไปให้เด็กๆ นะคะ นี่ ตอนแรกนะคะ น้องหนุ่มก็ใส่ไปซองละ 100 ซองละ 100 นะคะ แล้วก็มานับดูเด็กๆ นะคะ ก็มีเกินกว่า 10 กว่าคนนะคะ ตอนแรกเนี่ยนับเนี่ยมี 10 คนนะคะ นับไปนับมาเนี่ย คือมี 10 กว่าคนนะคะ ถ้าแบงค์ละ 100 แบงค์ละ 100 เนี่ยไม่พอนะคะ น้องหนุ่มก็เลยใส่ทั้งตังพม่านะคะ แล้วก็ตังไทยนะคะ ก็เลยแบ่งๆ กันอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน <laughs> ก็น้องหนุ่มก็พี่ FC ให้น้องหนุ่มเนาะ น้องหนุ่มก็แบ่งไปให้น้องๆ นะคะ เด็กๆ ด้วยนะคะ คือให้เด็กๆ ดีใจด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ก็ถือโอกาสน้องหนุ่มทำบุญนะคะ เหมือนที่น้องหนุ่มบอกนะคะ แบ่งให้เด็กๆ ด้วยค่ะ
อ่ะซิเจียยุยซินีหัวชัยเอาอะไรอ่ะ
เออ
โอ้ได้อั่งเปาแดงๆไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ มาให้น้องหยกอั่งเปาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ากันค่ากัน ค่ากันค่ากัน ค่ากันค่ากัน
ค่ะค่ะโอ้
ฮัลโหลสวัสดีตรงเต็ง
เก่งเอาเลย
ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
ให้กดให้อีก็เลยเหรอ
ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะอะไร
ขอบคุณค่ะ
หลอนแกอะขนมเหมือนอย่างอ่ะ
เบอร์อย่างหวานแกมา
เรียนเอาแล้วก็น้องมาเรียน
เอามาเราดูข้างในดิเราดูข้างในดิ
ขนมเหมือนอย่างอ่ะ
เอ้ยเราดูกันเลยมาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆเลย
เราดูข้างใน มีจริงไหมมีจริงไหมเรา
แกไปอย่างนั้นเจ๊ก็
มีจริงไหมมีจริงไหม
ดูข้างใน
ในอีกก็อย่างร้อยโล
มีจริงไหมเราดู ซองเปล่าไหมดูดิ
ไอ้นี่ต้องอย่างร้อยอย่างร้อยโล
หรือว่าตรงเปล่าเนี่ย โอ้น้องไม่ให้ดูเลยเอาเกะเลยเกะเลยน้องหยกเกะเลยเกะเลย
ต้องอย่างร้อยโล
เก๋เก๋เลยเก๋เก๋เอามา
ข้างในนะ
ว้าวมีจริงเลยอ่ะ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
โอ้อะไร
แล้วอย่าอายาว่ะอายาว่ะ
เซ่เซ่ว่ะจ้ะ
เสียเสียนี่นะเสียเสียนะเสียเสียนะ
เซ่เซ่ เซ่เซ่
เสียเสีย เสียเสีย
เขาบอกเราเขาบอกเรา
ขอว่ะ
เขาบอกเขาบอก
ให้แล้วไม่เอาคืนเนี่ย
เขาบอกเขาบอกเขาบอก
ให้แล้วไม่ให้
เออ
ไม่ให้อะไม่ให้เลย
สวัสดีครับตลกพัด โอ้คนที่กูเหลือสักไงว่าเธอ เออแต่เตี้ยวมอกอ่ะ แต่เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก่อนครับก่อน
อ่ะ
ครับครับ
ครับเอออะไรอะไรเหอะอะไร
ครับ
เอามาแต่ว่ามันขายกันมานะ
อะไร โอ้ไม่เอา โอ้คันเอามา
มันคันไรใคร
เออ เมาหรอ เอาเล่ เอาไม่เอาเหรอ
เอา อันนี้เอาตานี่ ครับครับ
กินตลอดจากชีวิตนะขี้เก้า
เดียวเออ
เอาเอาวุ้นพันเอาไม่เอาเหรอ โอ้เอาไข่เองนะคะทุกคน <laughs> แม่จะไล่เท่าไหร่ แม่จะไล่เท่าไหร่นะ
1,000 1,000
<laughs> เดี๋ยวพ่อนี้เบรกไว้ก่อนนะเบรกพ่อไว้ก่อนให้แม่ก่อน <laughs> โอ้ไข่ของกินต้องพัน ขอบคุณค่ะตลอดค่ะค่ะตลอดค่ะตลอด เอาอะค่ะตลอด
ไอ้ของเป้ากัน ไอ้ของเป้าไม่ไปนะ
เอ้ยล่ะ
เออ
แต่เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกันขอบคุณค่ะกัน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะไว้เลย
แน่
เดี๋ยวขอบคุณค่ะกัน
ขอบคุณแน่
ขอบคุณค่ะกันค่ะกัน
ยกมือขึ้นเลยแน่
ค่ะ สาธิตตลอดสาธิตตลอดสาธิตตลอด
สามที่รอสามที่รอ
สาธิตค่ะ
เจ้าว่าดีๆเรื่องแค่หนึ่ง
เอออะไร ไปซังไปซัง
ไม่ใช่หนุ่ม
อั่งเปา มาให้อั่งเปาน้องเกียวฟอง ว้ายน้องเกียวเก่งจังเลย อายุไรเปียวนี่ แต่พี่พายสีตั้งเหรอ เออสีนังเกี่ยวข้องอ่ะสวยๆสาวไหลไข่อนาคตข้างหน้า ให้อั่งเปาน้องหลาวขอบคุณค่ะตลอดขอบคุณค่ะตลอด ค่ะปีปีโนปีปีโนอยู่ไหน อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่อั่งเปา ขอบคุณค่ะตลอด
คุณค่ะ
น้องเสื้ออะไรคะ
น้องฟ้าใสค่ะ
น้องฟ้าใสอยู่ชั้นอะไรแล้ว
ชั้นหนึ่งค่ะ
ชั้นหนึ่งค่ะ อันอายุกี่ปีแล้ว
7 ปีค่ะ
7 ปีแล้วอู้สาวน้อย <laughs> สาวไหลไข่ ขอให้ฟ้าใสเฮงๆรวยๆนะ <laughs> ค่ะ อ่ะขอบคุณจ้ะนะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้โลไว้โล
<laughs> ซองแรงหมดแล้วนะคะ
เอาของเนาะเอาขึ้นเนาะ
ก็เลยให้น้องเป็นซองสิ่งนี้นะคะ
เอาของหยิบหันหน่อยดิลาวให้ดีๆเนาะ
สวยๆได้ตัวท้องเด็กกันละ แล้วอยู่จันทร์สังเยาอยู่ชั้นอะไรแล้วตันหนึ่งอายุเท่าไหร่แล้ว
ตาหนึ่ง อยู่สิ12แล้วก็13
12อร่อย 12 ถึง
8 ปีเนาะ8
แต่ปีแกนอ
ปี
<laughs> แล้วไวมาจ่ายซองเนอะแบ่งน้องแบ่งน้องซองหนึ่งนะ
ของ
นี่อะไรกี่ซอง คนละซองหนึ่งในตีตลอดเลยซอง สองซองให้น้องซองหนึ่งนะ มีสองคนพี่น้องนะคะ ให้อั่งเปาน้องเมยคำ <laughs> อารมณ์ขาวๆแน่
ขอบคุณค่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะตลอดขอบคุณค่ะ
ตัวเนาะ
เออสวยๆ
มองอ่ะมองตัวโทรศัพท์อ่ะ
จากว่าจอง คาตาจังยาวอ่ะ
ชั้นหนึ่ง
คาตาเหนืออารมณ์สวยเต้
ตัวเนี่ยเป็นฟองอ่ะ
ค่ะน้องหอมรอด นี่เดินน้องหอมรอดยังไม่ได้อั่งเปา น้องหอมรอดคัดชั้นอะไรแล้ว คาตาจังยาว
ตันหก
ตันฮก <laughs> ปีนี้ได้อั่งเปากี่ซองแล้ว
เพิ่งได้
เพิ่งได้ <laughs> ตรุษจีนนะคะนี่หน้าเอาหมวยมากเลยขาวขาวผ่องๆ <laughs> ไหนวะจรูนนี่คืออะไร คืออะไรนะ <laughs> เอาไว้ เดี๋ยว <laughs> นี่ให้อั่งเปาให้เราบุญเอาพูดภาษาจีนดูสิ
ต้องพูดภาษาจีน เอาเอา
เออขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอ้ยลุงขอบคุณครับนี่ใจหลงบุญ หลานใจนะคะทุกคน <laughs> ขอตาใช่ไหมเนี่ย แต่พี่สาวเดิน เต้มีโยกา มีอะไรก็ เต้ <laughs> ยังถามน้อง <laughs> น้องหนุ่มมีน้อยนะคะก็เลยให้น้อยนะคะทุกคนถ้ามีเยอะก็จะให้เยอะอยู่นะคะ หรือซองหนึ่งก็จะไปให้น้องอีกคนหนึ่งนะคะกำลังเดินทางไปอยู่ <laughs> สีนั้นสีนั้นเหรียญอะไรสีนั้นเหรียญยังอะไรใส่กระโปรงกันเนี่ย อะไรสีนั้นใส่กระโปรงกันเนี่ย อุ้มยาว <laughs> โอ้โห
ค่ะ
อ้าว อั่งเปา
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอ้า เก่งเต้เอ น้องจื่อซังอ่ะ น้องชื่ออะไรคะ
น้องไอ้เช้าค่ะ
น้องไอ้เสาค่ะ <laughs> นี่เพื่อนมาเล่น เป็นญาติกันนะคะทุกคน <laughs> ฮัลโหล สวยๆ เต้เอ เขาตาจังเยาอ่ะ
สอง
เขาตาสองแล้วเหรอ โอ้ เก่งๆ ไปจ่ายที่โรงเรียนนะ
โอค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องหนุ่มมีน้อยนะคะ ก็เลยให้คนละนิดคนละหน่อย <laughs> อารมณ์สวยๆ แบบนั้นเขาที่เป็นสาวมาเร็วก็ได้เนาะ แต่มีบ่าวเตอ มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีเหรอ มีโอกา เลี้ยงมีโอกา <laughs> สิลามีโอกา เออ <laughs> เก่งถามน้องๆ <laughs>
<laughs> น้องหนุ่มก็ไล่ไปแจกอั่งเปาเด็กๆแล้วนะคะ ก็ให้ประมาณ 10 กว่าคนนะคะทุกคน น้องหนุ่มอยากให้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ซึ่งว่าน้องหนุ่มไม่ค่อยมีตังค์นั่นเองนะคะ คือพี่ FC ให้น้องหนุ่มมา น้องหนุ่มก็ไปแบ่งให้น้องๆนะคะ ก็คนละนิดคนละหน่อยนะคะ ถือว่าไม่เยอะก็คือ <laughs> นิดหน่อยนะคะ <laughs> ก็ให้คนละนิดละหน่อยให้น้องๆดีใจนะคะทุกคน <laughs> ก็ช่วงตรุษจีนนี้นะ ถึงน้องหนุ่มไม่ใช่เป็นคนจีนเชื้อสายจีนนะคะ แต่ก็อยากให้อั่งเปานะคะ <laughs> ถ้ามีก็อยากให้ทุกๆปีเลยนะคะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอให้ตรุษจีนนี้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนนะคะ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ ขอให้แข็งแรงแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงได้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่พี่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้องหอมหนุ่มเนาะ แล้วก็ติดตามน้องหอมหนุ่มนะคะ แล้วก็สนับสนุนน้องหอมหนุ่ม ซัพพอร์ตน้องหอมหนุ่มนะคะ ถ้าไม่มีพี่ FC น้องก็ไม่มีน้องหอมหนุ่มในวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ FC ทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ